ถ้าพูดถึงเรื่องของงูน้องเอ๋ยเราจะนึกถึงอะไรรู้ไหม
เออ รู้สึกอะไรอะ
งูเข้าบ้านไง
เออ
เป็นต้องเดือดร้อนถึงพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแต่วันนี้ฮะมันมีเรื่องงูเหมือนกัน
ใช่ งูไหน
ชาวบ้านทราบข่าวเรื่องงูฮะอันโดยงูที่นี่
เออ นี่เมื่อกี้กำลังจะบอกว่างูไม่เข้าบ้านเนี่ย
คนละตัวคนละตัวคนละตัว
งูมาอยู่ตรงศาลน่ะ
ตัวนี้ต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับฮะเออ
โอ้ ใหญ่ขนาดนี้เอยก็จับไม่ไหวหรอก
แต่มันมีตัวหนึ่งฮะที่มันไม่ค่อยดุแล้วก็ชาวบ้านพอทราบข่าวปุ๊บอยากไปดู
ค่ะ อ้าว งูไม่ดุ
อยากไปดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันให้โชคเออไปกันเลยครับไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผู้ใช้
เออ ยังไงอะ
เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งครับชื่อว่าเสี่ยกอล์ฟขนมหวานอยุธยาครับมีการโพสต์ภาพงูหลามขนาดใหญ่ นอนขดนะฮะอยู่ข้างศาลนะครับไม่มีอาการดุร้ายหรือว่าท่าทีที่จะทำร้ายใครอ่ะตัวนี้ตัวนี้นี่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 
โอ้ ค่ะ
อ้วนจำม่ำทีเดียวนะฮะ จนชาวบ้านแห่มาขอโชคขอลาภกันเป็นจำนวนมากครับพอมาขอโชคขอลาภปุ๊บครับก็จะหยิบโทรศัพท์มือถือฮะมาขอโชคลาภยังไงฮะจะโทรหางูหรือเปล่าตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันไม่ใช่นะฮะ
อืม
คือยกโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บจะเปิดแอปเครื่องคิดเลขฮะเนี่ยน้องเอ๋ยดูสิจะให้งูเนี่ยเอาหางเนี่ยเอาหางมาสะกิดที่หน้าจออย่างเงี้ย
โอ๊ยตาย ๆ ๆๆ โอ้ อุ๊ย ตาย
ว่ามันไปกดเลขอะไรเห็นไหมโอ้ยตาย
โอ้
เห็นไหมอะเลขอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งงูเนี่ยไม่มีอาการดุร้ายนะหรือว่ากลัวคนแต่อย่างใดฮะมันก็จะสายหางไปมาไปกดเลขศูนย์เลขเก้าเลขสองเลขสี่กันเนี่ยก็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 แล้วแต่นะว่ามันจะสายไปทางไหนนะครับ
เออ ๆ ๆ ๆ อุ๊ยตายแล้วขนลุก
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกทีเดียวนะครับพอมันแปลกแบบนี้ครับทีมข่าวเราทราบเรื่อง
ค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับซึ่งบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือศาลพ่อปู่ครับอยู่ที่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรบ้านสร้างอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ไปตรวจสอบปุ๊บยังไม่เจองูนะเจอชาวบ้านแบบนี้แหละฮะ
อืม ค่ะ
มาจอดรถนะฮะมาขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่ามาวันนี้ต้องผิดหวังฮะ
เออ ทำไมอะ
ไม่เจองูหลามฮะวันนี้งูหลามไม่รับแขกฮะบอกกลับไปก่อนนะฮะ
อ้าว ค่ะ
พอไม่เจอนะฮะก็เลยไปสอบถามครับนายสยามจุลกะทัพพะนะฮะซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาครับตัวเองเนี่ยขับรถออกมาจากบ้านในชุมชนเอื้ออาทรเพื่อมาขายของเห็นคนจำนวนมากครับมาจอดรถเนี่ยขอโชคขอลาภกับศาลพ่อปู่นะครับ
อืม
ซึ่งศาลแห่งเนี่ยก็คือเคยให้โชคเนี่ยถูกโชคนะฮะให้โชคให้ลาภเนี่ยมาแล้วหลายครั้ง จนเจ้ามือนะฮะ ต้องทุบศาล
โอ้โฮ
อันนี้น่าจะ ผิดกฎหมายนะสงสัยแอบแทงหวยใต้ดินอ่าอันนี้ไม่ดีนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับคือชาวบ้านเล่าแบบนี้ก็เลยเจ้ามือก็คงแค้นไงก็เลยมาทุบศาลนะครับแต่ด้วยความศรัทธาครับก็ยังมีคนเนี่ยมาขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าศาลจะถูกทุบก็ไม่อ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องของการทุบก็แล้วกันนะครับ
อา เออ อา
คือนอกจากศาลเนี่ยยังเจองูหลามนอนขดอยู่ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อกันแบบนี้ว่าไอ้งูตัวเนี้ยน่าจะเป็นงูเจ้าที่อ่า
อืม
ส่วนที่ชาวบ้านมาแล้วไม่เจองูหลามครับเป็นเพราะว่าก่อนที่จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ค่ะ
มีใครก็ไม่รู้น่าจะเป็นแบบคนขี้เมาอ่ะ
เออ
มาจับงูหลามเจ้าที่เนี่ยโยนไปทิ้งในน้ำข้างศาลเออ
อ้าวแล้วไปทิ้งเขาทำไมอะ
พอทิ้งเสร็จปุ๊บฮะก็ทั้งงูทั้งคนเนี่ยก็หายไปนะฮะอ่ะไปฟังเสียงเจ้าของโพสต์กันหน่อยแล้วกันครับ
เออซึ่ง อืม
พี่งูที่ถ่ายโพสต์ใน Facebook ตอนนี้มันอยู่นานยังพี่ตัวเนี้ย
อยู่มาเป็นน่าจะอาทิตย์กว่าแล้วครับ ที่เห็นนะครับ แต่ตอนแรกคนก็คิดว่าเป็นแค่งูธรรมดา
ครับ
แต่นอนเขาไม่ยอมขยับเขยื้อนไปไหนเลย
อืมมันเป็นงูอะไรพี่ที่ที่
งูหลามงูหลาม
ตัวใหญ่อะเหรอ
ตัวใหญ่มาก
ที่แล้วเขาบอกว่าศาลนี้ว่าคนมาขอหวยถูกเยอะ
คนถูกเยอะ แรกๆเลยครับ เริ่มต้นๆอ่ะตั้งแต่ศาลยังไงนี่อยู่เลยครับ
อืม
เล็กๆอยู่เลย
คือคนก็มาขอกันอย่างเงี้ยนะ
จนมาใหญ่ขอกัน ตอนนั้นคือมีคนถูกเยอะ พอถูกกันเยอะปุ๊บมีเจ้ามือมาทุบให้ไปเรื่องแรกๆอะครับ
ทุบทิ้งไปเลยนะ
ใช่แล้วตอนนี้เริ่มจะมามีงูเข้ามา
แล้วเห็นว่างูตัวเมื่อวานพี่ที่ถ่ายโพสต์เห็นกันนะมีคนมาทำร้ายเหรอ
มีคนมาทำร้าย ตอนตอนพวกกลุ่มนั่นแหละพวก
อืม
คนเมาอะครับ มาดึงทิ้งไปเมื่อวาน
อ๋อจับโยนลงไป
เขาก็นอนอยู่ดีๆเมื่อวานไม่ได้ทำอะไรกัน
อ๋อ
คนมาก็มาไหว้มากราบกัน
นี่แหละครับตอนนี้น้องหลามหายไปแล้ว
เออ โอ้โฮ
แล้วเห็นมันอะไรฟักไข่มาใช่ไข่มันไหมเนี่ยโอ้โห
เออ แต่ต้องเตือนคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่เห็นหลามที่ไหนเอามือถือไปให้มันไม่ได้แบบเป็นอย่างงี้ทุกตัวเนาะเออ
ไม่ได้นะเพราะว่า แต่ละตัวบางครั้งพฤติกรรมมันก็ไม่เหมือนกันไงบางครั้งมัน่ไม่ได้อาจอาจไม่อารมณ์ดีเหมือนตัวนี้ก็ได้พอจะยกโทรศัพท์ไปให้ปุ๊บคราวนี้แหละฮะจากที่มันใช้หางมันใช้เนี่ยงับเข้ามาเนี่ยฮะ
ใช เออ ใช่เพราะยังไงเขาก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายอยู่ดีนะคะ ต้องระวังด้วยแล้วกัน
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ